สวัสดีค่ะ เราอยู่ในเกม วาดรูปอะไรสักอย่างแหละ ซึ่งพี่ก็วาดมาได้สักพักแล้ว และนี่คือการวาดรูปแบบพรีเมียม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยบ๊ายบาย ก่อนอื่นขอลบทุกอย่างก่อน นะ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  And the pop top can I go okay ในเวสลาดาไปเนี่ย No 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 When the pop top can I go okay ในเวสลา พอดีเป็นคนที่มีเพลงในหัวใจ ใครเบื่อก็ขอโทษด้วย ใครที่ไม่เขาไม่ชอบเขาก็ขอโทษนะจ๊ะ บางใครรู้จักเพลงไหนที่พี่ร้องก็ ลองเดาสิ ถ้าเธอรู้จักอ่ะนะ ช่วงถ้าเธอรู้จักอ่ะนะ <laughs> มีแบบนี้ด้วยเหรอวะ สวยไหม อะไรอ่ะ อ่าฮะ อ่าไม่ อือฮึ แล้วก็เราก็จะทำ โอเค เออไม่ต้องสงสัยว่าเป็นเสียงอะไรต้องเป็นเสียงยายเราเอง กิคุ อืม ทั้งสี หรือทั้งแตกก็ช่างมันเถอะ จะกินนี่ก็แค่ในวัน โอเค เอานะ เราก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้ว แต่เราขาดสิ่งหนึ่ง โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เลยกัน ก็ยังไม่เสร็จทุกคนเราต้องทำเงาเงา นะพบจบคลินิกโอเค เนเวนสไลด์เป็นในภาพจบคลินิกสพูฟ อุ๊ย ตึ๊ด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 ฮะใครรู้จักก็เดาๆมาเถอะ ไม่มีรางวัลแต่ว่า ถ้ารู้ตัวเองฉลาดก็เดามา อ๋อ ใหญ่ชิบ เอ๊ะหมายหมายถึงเส้นนะจะไม่ได้หมายถึงอันนั้น โอเค ก็ทำเงาเงา <coughs> ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อีกแล้ว ใหญ่เกินไปป่ะ โอเค ใส่ตรงนี้ด้วย เงาตรงไหนก็ใส่หมด โอเค เส้นตรงนี้ ไป อันนี้เริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้ว โอเค ก็จะทำเงาแบบนี้ มันจะเป็นเงาไหมอะ มันดูไม่ใช่เงาอะ เอาเป็นสีใหม่ดีกว่าสีอื่นสีอื่นสีนี้ล่ะ เป็นเงาไหม เออ นี่แหละ perfect perfect แค่ต้องดูใกล้ๆแบบนี้อ่าอ่าอ่า ลาลา เออ ไม่ได้เงียบสักหน่อย ก็กำลังทำคลิป วาด วาดรูปในโทรศัพท์ ยัง เออค่ะ
เนี่ยนมเลยเอาไปกินได้นม
ค่ะ นั่น ดูกินไปตั้งจนหมดแล้วเนี่ย
โยเกิร์ตอะเห็นเด็ก
อ๋อ กินน้ำชาก่อนไง
แล้วจะต้มหน่อไม้ยายแล้ว ยังไม่ได้ถุงขยะเลยอ่ะ นมวัวแดงจืดซื้อมาให้แล้วไม่กินสักทีเลย
ก็เราก็จะทำประมาณนี้ทุกคน อุ้ย stickman เกินไป stickman เกินไป ฮิฮิ ไอ้ สีที่มันไม่มี สีมันไม่มีในเสื้อ ไอ้ love no love you สวยสุดๆ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ บางคนแบบทำไมอะพี่ ก็ เพื่อจะ ใจพอว่า เพราะเก็บเอาโอเป็น และนี่ก็คืออัลบั้มทั้งหมดของเรา อัลบั้มก่อนนี้อัลบั้มใหม่แล้วก็นี่อัลบั้ม บั้มที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้ อันนี้สีผม สวย สวยทุก อันไหม ไม่ชอบ ชอบอันไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ถ้าไม่กดเราจะไปฆ่านะ